สวัสดีค่ะ Hello Hello everyone. โอเค กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เรื่อง sports ที่เราเรียนกันที่ผ่านมา 2 ครั้งแล้วนะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็จำได้ แล้วก็ทำงานที่ครูสั่งครบทุกครั้งนะคะ แล้วก็ถูกต้องด้วย เดี๋ยวเรานัดกันมาตรวจงานอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่ครูได้กล่าวไว้ข้างต้นว่าเรื่องของ free time เวลาว่าง เวลาว่างเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมี sports บางคนก็ชอบไปเล่นกีฬานะคะ แต่ก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาเลยนะคะ เราก็สามารถไปทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งได้นะคะ อย่างที่ครูเคยกล่าวไปก็คือ hobbies นะคะ hobbies ทีนี้เรามาดูกันว่า hobbies คืออะไร ค่ะสำหรับ hobbies นะคะ hobbies ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวเลยก็คืองานอดิเรกนั่นเองนะคะ งานอดิเรกก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำกันนะคะ อย่างเช่น drawing, reading books, cooking, fishing, playing football, playing golf, swimming, collecting stamps and listening to music หรือกิจกรรมต่างๆ อื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่เราทำกันในเวลาว่างนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคน repeat after me. Look at the picture and repeat after me. ดูจากรูปภาพนะคะ แล้วก็คำศัพท์ แล้วก็ออกเสียงตามครูไปทีละคำนะคะ First คำแรกเลยค่ะ Drawing, drawing. Reading, reading. Cooking, cooking. Fishing, fishing. Playing football, playing football. Collecting stamps, collecting stamps. Listening to music, listening to music. ค่ะจากคำศัพท์ทุกๆคำนะคะที่ผ่านมาเกี่ยวกับ hobbies นะคะ ที่คุณครูได้ให้นักเรียนออกเสียงตามครูไปนะ นักเรียนก็สามารถเปิดดูเปิดฟังได้วนๆหลายๆ รอบเลยนะคะ เพื่อที่ทำไมคะนักเรียนจะได้จำได้ด้วยนะคะค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ หลังจากที่ครูคิดว่าเราน่าจะจำกันได้แล้วนะคะ แล้วก็รู้แล้วแบ่งแยกได้แล้วนะคะว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรม hobbies แต่ละอันเนี่ยมันเรียกว่าอะไรแล้วเขียนอย่างไรนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดภาษาอังกฤษของตนเองเลยนะคะ โดยนักเรียนจดคำศัพท์ 7 คำนี้ลงไปในสมุดเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนความหมายเป็นภาษาไทยนะคะของ 7 คำนี้ อย่างเช่นข้อที่ 1 listening to music ก็เขียนความหมายไปคืออะไรคะ ดูจากรูปภาพที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เลย listening to music คือฟังเพลงถูกต้องนะคะ และนักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ 7 ข้อค่ะ โอเคค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ หลังจากที่ทุกคนเขียนคำศัพท์กันเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนนะคะ ดูและทำในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียน ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวนะคะ พื้นฐานเล่มใหญ่ของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 127 นะคะ โดยเดี๋ยวคุณครูจะอ่านเนื้อเรื่องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็นักเรียนก็สามารถฟังซ้ำๆย้ำๆได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอและทีนี้เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ฟังซ้ำๆย้ำๆแล้วก็ฝึกให้ตัวเองเนี่ยอ่านตามนะคะ เพื่อที่จะอ่านได้ดูตัวอักษรไปด้วยว่าคำไหนอ่านว่าอะไรนะคะ Are you ready? Okay, let's go. Today is Sunday. Lily, Judy, May, David, and Mark are free. What are they doing? May is playing tennis with her friend. Judy is putting stamps in her album. Lily is playing the piano. David is swimming. Mark is in the kitchen. He is cooking. และต่อไปค่ะ อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดก่อนนะคะ ทำต่อจากที่เราเขียนความหมายของคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ โดยเป็นการตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่เราฟังแล้วก็อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน นักเรียนดูเลยค่ะ อย่างเช่นข้อแรกเขาถามว่า What is Mark doing? What is Mark doing? กลับไปดูในเนื้อเรื่องกลับไปฟังใหม่สิคะว่า Mark เขากำลังทำอะไรอยู่ Can you remember? จำได้กันหรือเปล่าคะ ครูว่าน่าจะมีคนตอบถูกนะเนี่ยครูใบ้ให้หนึ่งข้อนะคะคำถามข้อที่ 1 What is Mark doing? และคำตอบก็คือ Mark is cooking หรือ he is cooking ก็ได้นะคะ เพราะ Mark เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้คำสรรพนามที่เป็นประธานแทนได้โดยใช้คำว่า he นะคะ แล้วที่เหลือนักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าครบ 5 ข้อค่ะ ค่อยๆทำกันนะคะ สู้ๆ โอเค เหนื่อยกันหรือยัง Are you tired? ไม่เหนื่อยใช่ไหม โอเค เก่งมากเลยนะคะ ก็กิจกรรมสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 128 นะคะ ต่อเนื่องจากเรื่องที่อ่านเมื่อสักครู่นี้เลย เสร็จแล้วเขาให้ทำอะไร ดูซิเขามีทั้ง 5 คนเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่อยู่ในเนื้อเรื่องเห็นไหมเอ่ย มาให้ แล้วก็มีกิจกรรมมาให้ นักเรียนมีหน้าที่แค่โยงเส้นจับคู่นะคะ จากแต่ละคนไปหากิจกรรมที่เขาทำให้ถูกต้อง เห็นไหม Is it easy? ง่ายมากๆเลย It's very easy นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราเรียนกันถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ แต่ก็มีคะแนนเก็บในทุกๆ ครั้งนะคะ แล้วคอยติดตามกันว่าคุณครูจะนัดมาให้นักเรียนส่งงานกันวันไหนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย See you. Goodbye.